เราอยู่ที่ร้านนี้ครับ ของผมนะอันนี้60 บาทครับจานโคตรใหญ่เลยนะ ว้าว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาแนะนำร้านข้าวนะร้านคาเฟ่ด้วยนั่นแหละ มีข้าวมีเตี๋ยวมีตามสั่งด้วยนะฮะ เป็นร้านที่ถ้าเราไป ตรงไปนี่จะเป็นราชภัฏอุดรนะอยู่ขวามือนะ แต่ว่าถ้าหันหลังกลับจะเป็น เข้าในเมืองอุดรนะครับ เราอยู่ที่ร้านนี้ครับ Over the Moon นะฮะ ครับเป็น คาเฟ่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะข้างในนะ ตุ๊ดตุ๊ดเดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดหนึ่งนะ Over the Moon แปลว่าอะไร พระจันทร์เต็มดวงหรอ <laughs> น่าจะนะฮะ ข้างๆมีโรงน้ำด้วยนะ เขานั่งทำโรงน้ำ น้ำขวดนะ35 บาท โอ้ย สั่งกะเพราก็จะโหดๆหน่อยนะ แต่ข้างหลังมีนั้นที่ขึ้นไปข้างหลัง เดี๋ยวไปดูข้างหลังนิดนึงนะ สวัสดีนะพอดีมันมี คนสั่งกะเพราแล้วกินแบบ สุดยอดเลยนะ แสดงว่าของเขาดีจริง จามกันเลยนะ เฮ้ยผมจามอยู่คนเดียว ก็เป็นลักษณะสวนนะ สวนหลังร้านนะ ตกแต่งก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็มีส่วนของคาเฟ่นะที่อยู่ข้างในนะ ส่วนของคาเฟ่คือตรงนี้นะ ข้างในตรงโน้นนะ ก็ใครที่ชอบก็ไปนั่งห้องแอร์ก็ได้นะ ตอนนี้เรา มากินข้าวแล้วพอดีเราไปทำบุญที่วัดป่า สว่างธรรมนะของ แม่นางสิริพรมานะ เราก็เลยสั่งนี่ฮะ เมนูที่เราสั่งนะเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนิดหนึ่งนะ คากิของผมนะอันนี้60 บาทครับจานโคตรใหญ่เลยนะ ว้าวน่าจะเป็นเตี๋ยวไก่มะระอันนี้เท่าไหร่เนี่ย45 บาทเองนะครับ โคตรโตเลยนะ สำหรับสายเตี๋ยวก็ได้นะหรือตามสั่งก็ได้เมื่อกี้ก็ รู้เลยว่าเขาสั่งกะเพรา <laughs> กินนะ ทางร้านนะก็โอเคฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เมนูข้าวเมื่อกี้เราไม่ทันนะมันมีเมนูเดียวนะ ที่ป้าเก็บมารับอันนี้ดูเมนูน้ำแล้วกันนะ ราคาก็ นักศึกษา เอสเปรสโซ่ก็ร้อนก็35 45 50 40 50 60ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ สำหรับ เมนูนี้ มื้อนี้นะเราแนะนำที่ร้านนี้นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวราชภัฏอุดรนะสามพร้าวนะ อุดรมีสองที่นะคือในเมืองกับสามพร้าว แต่นี่คือที่สามพร้าวนะครับแนะนำมาให้มาโดนได้กันที่นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง สารพัน จารย์พาไปทั้งใน YouTube และก็ Facebook ด้วยนะครับหรือถ้าใครชอบงานเพลงก็ จันตองอุดรออฟฟิศนะทาง YouTube หรือไม่ก็ Facebook Fanpage ก็คือเพลงของไม่มีต่อมีแต่ตองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ผมขออนุญาตไปตรงนี้ลาไปตรงนี้นะครับ กับข้าวหน้าตาอร่อยๆตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ